13 องศา ตั้งแต่เช้า 7 โมงไปข้างนอกแล้วบอกว่าฝนตกนิดหน่อย ก็เลยกลับเข้ามาข้างใน เพราะว่านางขนกรวดตรงนั้นมาไว้แถวแถวบ้าน ช่วง ค่ะ แล้วก็ฉันทำพายนะคะ แล้วก็ให้พี่คิดชิมหน่อยหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ข้างใน โอ้ อย่าอันนี้สกปรกมากเลยต้องทำความสะอาด แต่ปัญหาคือเวลาเอากระจกออกอะแล้วไอ้ตัวข้างๆพลาสติกมันหัก ตอนนี้ก็เลยเอากระจกออกมาทำความสะอาดไม่ได้ ถ้าทำความสะอาดก็คือทำกระจกข้างในแล้วก็ข้างนอกแล้วก็ข้างใน แต่ไอกระจกตรงกลางเอาออกไม่ได้ ก็เลยต้องสกปรกอย่างนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอา อะไรนะโอ้ยร้อนจังเลย นี่เรากินมีข้าวอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วผักอยู่ข้างบน ผัดผักเพราะว่าผักมันจะเน่าแล้ว <laughs> แล้วก็มีแครอทต้ม ก็น้ำพริกนะคะ ตอนแรกว่าจะกินกับไข่ต้มสักหน่อย ไข่ต้มไม่ทัน เพราะว่าลืมกินไข่ <laughs> ซื้อไข่มานี่คือกะจะกินไข่ทุกวันนะ แต่ไม่ได้กินไข่สักวันเลย เดี๋ยวเราจะไปเอาอะไรรู้ไหม เราจะไปเอา เรียกว่าอะไร <coughs> จดหมายค่ะ ที่ตู้ไปรษณีย์เสื้อตัวนี้ซื้อมาแล้วฉันก็จะขาย เพราะว่ามันคอเต่าเกินรู้สึกสบายใจนิดหน่อยนะ เพราะว่าตอนแรกมันสกปรกมากเลยตรงนี้ แล้วเราก็เอาดอกไม้เข้าบ้านแล้ว มันจะสกปรกแบบเนี้ย แล้วต้องอันนี้ต้องเอาเข้าบ้านละ และอันนี้ต้องเอาไปทิ้ง อันนี้ก็เอาไปทิ้งแล้ว เพราะว่าแตงน้องจะ <coughs> ตายแล้วรดน้ำให้หน่อยหนึ่งเนี่ยมันจะแบบสกปรกแบบนี้นะ คือเราเอาดอกมงดอกไม้เออ อันนี้ต้องเอาเข้าบ้านเหมือนกัน เห็นไหมฝนตกสักแป๊บหนึ่งพี่คิดบอกว่า พี่คิดอะสั่งก้อนกรวดมาใช่ปะกรวดคล้ายๆแบบเนี้ย สั่งมา ไหนเดินไปดูซิเพราะว่าเราไม่ได้ดูบ้านตัวเองเลยนางบอกว่านางจะเอากรวดอะเอามาใส่รอบๆบ้านนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ เข้าใจแล้ว เพราะว่าไม่รู้ <laughs> แล้วแบบกรวดนี้มันก็ใหญ่มากเลย อันนี้คือวันไหนว่างฉันจะมาทำงาน เพราะว่าฉันวันไหนว่างฉันจะมาเอานี้ออก สองอันนั้น อันนี้ฉันก็ไว้หลังบ้านก่อน คือแบบคนขี้เกียจอะเนาะ เห็นไหมคะ เปียก ช่วงนี้ โอ้ my god เต็มตู้เลย มาอะไรพร้อมกันขนาดนั้น คือแบบ สั่งของไร้สาระใน Shein อะทุกเดือนเลย เดือนละประมาณ โหเกือบพันเหมือนกันนะ500 800 Swedish kronor ก็เดือนละเกือบ4,000เหมือนกันนะ อันนี้น่าจะมาจาก Shein แน่ๆเลย โย Shein จริงๆด้วย นี่ฉันจะมาดูว่ามันจะ เซลฟี่ชัดที่มันจะหนักแค่ไหน มี selfie stick อันหนึ่งมาจากไทย อีกอันหนึ่งจาก Shein แล้วก็อันนี้ก็คือ ตาม ซึมซึมพุงอ่ะ หนักเหมือนอันที่ซื้อมาจากไทยเลยอ่ะ โอ้ อันนี้น้องยาวด้วย บอกว่ายาว170 เซนโอ้ my god
Long.
มันจะสอยมะม่วงเหรอ
Alright.
เห็นไหมมันโคตรยาวเลย เฮียแล้ว ยาวไปไหนก่อน โอเวอร์มากเลย แต่ถ้าขามันมั่นคงนี่คือฉันจะ ชั่งน้ำหนัก เอาเปิดยังไงก่อน ขาเหมือนมั่นคงอยู่นะ โอ้ เออ ขามั่นคงกว่าอีกอันหนึ่งที่สั่งจาก Shein โอ้ยราคาดีด้วยนะ เออ ขาน้องมั่นคงกว่าอีกอันหนึ่ง เนาะมันเรสแอนซะมันไม่ใช่อันนี้น้อง mera stadig än andra อันคราวที่แล้วจาก Shein อ่ะ จะอันนี้แข็งแรงกว่าอันที่แล้วแฮะ เออ เพราะว่า เราปิดยังไงวะ ไม่ใช่พังนะกิติพร อ๋อ อ๋อ เลื่อนขึ้น แล้วก็ ยังไงก่อน โอ้ เจ็บอ่ะน้องต้องชักว่าวนิดหน่อย อ๋อ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้ โอ้ย กิติพร คือว่าฉันต้องหาอ่านดีกว่า เปิดอย่างนี้ เออ เมียละสตอดีกว่า รอ เออ อันนี้แข็งแรงว่ะ โอ้ แข็งแรงดี ดีมากเลย อันนี้แข็งแรง โอ้ ดี แต่แฮสต่อดีกว่าเรา โอ้ แข็งแรงถึงว่ามันหนักตรงนี้นะ เพราะว่ามันแข็งแรงกว่า How to use นะคะ Take out ยังไงก่อน อ๋อ อย่างนี้ แล้วมีถ่านไหมอะ ส่วนใหญ่ไม่มีถ่านแถมเนาะ เออ แต่อันนี้แข็งแรงดีว่ะ เปิดยังไงอะ โอ้ เดี๋ยวค่อยเปิดทีหลังละกัน เฮ้ย แล้วอันนี้มันไม่แพงด้วยนะ เหมือนไม่เกิน 90 สวีดิชโครนด้วย เดี๋ยวต้องมาชั่งน้ำหนักดูว่าของไทยหรือว่าของนี้แข็ง เออ แต่ชอบอันนี้นะ ของไทยหรือว่าของนี้หนักกว่ากัน มา แล้วก็ <coughs> มีอะไรอีก อันนี้คือเปิดจาก Shein ก่อนเนาะ โอ้ เป็นอะไรนะ ตอนแรกเลิกสั่ง เคยสั่งอ c เซสซอรี่จาก Shein ป่ะ Shein ไม่กี่ครั้งเอง เพราะว่ารู้ว่ามันใส่แบบไม่ทนน้ำใช่ป่ะ มันเป็นแบบเหมือนแบบแค่แฟชั่นใส่ เราต้องถอดออก นี่ก็สั่งมาอีกรอบเพราะว่าน้องน่ารักดีนะ น้องแบบอันละ100 บาทอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแบบ อย่างเงี้ย <laughs> โอ้ย น้องน่ารัก อันนี้น่าจะ30-40 สวิสโรนเนาะโดยประมาณ แล้วเขาก็ใส่ถุงแบบนี้มาก็ดีนะ เดี๋ยวขอตัวไปปิดแก๊สก่อน ปิดเตาไม่ใช่ปิดแก๊สแล้วก็สั่งชาลี่มาอีกอันหนึ่งเพราะว่าดิฉันจะไปเที่ยว อ๋อมันเป็นต้มหูหนีบ ต้มหูหนีบหู ไม่มีต้มหูหนีบหูเลยอ่ะ หนีบยังไง <gasps> อ๋อ เปิงก่อน หน้าก็จะดูกลมๆหน่อยเนอะ เขาก็หนีบให้อยู่นะก็ดี เห็นปะ มันดูโอเคดี ใส่ตุ้มหูเดิมก่อน เป็นคนใส่สีเงินไม่ขึ้นนะคิดว่าอย่างนั้น แล้วก็ซื้ออะไร อ๋อซื้ออันนี้โดนัทมัดผม ที่เขาซ่อนอะไรได้ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปซ่อนอะไร ทั้งแนวเลย
Helvete, blev på min skit med.
เอ๊หรือว่า
Oh, hjälp.
ซ่อนอะไรก่อน ซ่อนเงินแต่ก็ไม่ใช้เงินแล้วนะแต่ ไม่รู้สิ <laughs> หมายถึงเด่น หรือว่าใส่ยา แก้แพ้ เพราะมันใส่บัตรไม่ได้ใส่หูฟังก็ไม่ได้ ฉันก็ไม่รู้ใส่กุญแจอาจจะ กุญแจห้องหรือว่าเป็นคีย์การ์ดหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้ว่าโรงแรมมันแค่3 ดาวเองอะนะ <laughs> ก็ซื้อมาก่อนเพราะว่าฉันจะไปเที่ยวคนเดียวไปเที่ยวโปแลนด์คนเดียวจ้า10 โมงละ10 โมงแล้วเหรอเนี่ยเราจะไปกินข้าวเพราะว่าฉันเข้างานบ่าย 2ฉันไปเที่ยวคนเดียวฉันไม่ ส่วนใหญ่ฉันกลัวอะไรหรือปะกลัวผีนอนคนเดียวไม่ได้ เซ็งมาก แต่ก็ปลอบใจตัวเองนะ ฉันก็ซื้อสร้อยเดี๋ยวลองใส่สร้อยสิเพราะว่าตอนนี้มันเป็นคอเต่าอยู่ อุ๊ปส์ <laughs> โอเคบอ มานะ ก็สวยดีนะ หมายถึงใส่แล้วแบบไม่ต้องคิดมากเนาะ <laughs> คือแบบหายก็ไม่ต้องคิดมาก เพราะมันเป็นแค่แฟชั่นถูกๆตอนแรกอะคิดว่าจะไม่ซื้อไอ้แฟชั่นอย่างเงี้ย เพราะว่าอะคิดดูถ้าชิ้นหนึ่งอะ30-40สวิสโครน4ชิ้นก็150เพิ่มตังอีก แบบ500-600ก็ได้ยี่ห้อแบบ Snow of Sweden หรือว่าได้ Swarovski ที่แบบลดราคาแล้วอะไรเงี้ย กิ๊บตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ซื้อมาเพราะว่าที่บ้านไม่ค่อยมีกิ๊บตัวเล็กตัวน้อย แล้วก็ต้องมาแบบว่าไว้ลองตรงนี้ด้วย มัดอะไรอะมัดผมอะลองข้างหลัง สมมติมัดผมขึ้นใช่ปะที่เขาแบบให้มันห่างมาแบบไม่ตกอะแล้วก็เอาไว้ข้างหลังอะไรเงี้ยชุบมันก็อาจจะอยู่นานหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ เห็นไหม อันนี้กี่ตัวไม่รู้อะจำไม่ได้ มันก็ไม่แพงนะ แต่มันบางอันก็เล็กๆเนาะ ก็เห็นไหม ซื้อมาปนกัน ก็มีหลายๆแบบนะ มีทั้งสีน้ำตาล สีดำ อะไรอย่างนี้ ประมาณนั้น ละกัน ก็พลาสติกแข็งแรงไหม ก็เฉยๆนะ ไม่ได้แข็งมาก แล้วก็ไม่ได้บอบบางมาก ก็เฉยๆ อ๋อ แล้วเราก็ซื้ออันนี้ถุงสูญญากาศที่แบบไม่ต้องใช้เครื่องดูดฝุ่น ไม่ต้องใช้เครื่องอะเพราะว่า <coughs> เวลาไปเที่ยวใครจะพกใช่ปะ แล้วเวลาอยู่โรงแรมมันก็ไม่มีเครื่องดูดฝุ่น ลองซื้อมา2แบบเพราะว่า กลัวบางกลัวอีกแบบหนึ่งไม่ work เนาะ ซื้อขนาดประมาณ 30 คูณ 60 เซน หรือว่า 30 คูณ 50 เซน อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่ามันใส่เสื้อผ้าได้โอเค ที่ซื้อมาเป็น10อันอะใช้ได้แค่อันเดียว เราปิดเตาแล้ว แล้วก็ปิดอันนี้แล้ว อันนี้มันยาวกว่าหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวไว้มันใกล้ไปลองแพ็คก่อน แต่มีอยู่ถุงหนึ่งแล้ว ปึ๊บ แล้วก็อันนี้โอ้เสื้อมาแล้ว เห็นเขาเป็นคอแบบ ไม่ใช่คอกลมเป๊ะอะ แล้วมันเป็นผ้าสำลีด้วย ข้างในใช่ไหมอุ่น ลาสั่งไซส์ M มั้งใช่ปะวะสั่งไซส์ L จ้าตอนนี้ฉันใส่ไซส์ L แล้วนะ ไซส์ L นี่คือพุงยังปิ้นอยู่หรือเปล่าไม่แต่น้องยืดได้คือเนี่ยน้องเป็นคอปาดเดี๋ยวฉันค่อยไปลอง แล้วเป็นสีขาวที่ชอบ เดี๋ยวค่อยลองนะคะเพราะว่าใส่ซับด้านในก็ได้หรือว่าใส่ข้างนอกก็ได้ใช่ไหมมันใส่ได้สองแบบ แล้วก็มาเปิด อีกอันหนึ่ง อันนี้มาจากของฉันหรือเปล่าก่อน มาจาก Vinted นะคะ ต้องดูว่าของฉันหรือว่าของพี่คิด เดี๋ยวเปิดเสร็จแล้วไปกินข้าวแล้วก็ไปทำงาน อันนี้ฉันก็แยกขยะนะพลาสติกอยู่ตรงนี้กระดาษอยู่ตรงนี้ก็ใส่ไป อ๋ออันนี้เป็นเสื้อสีขาวแล้วก็มีคอ รูด ไซส์ S เป็น crop ด้วยฮะ ดีมาก สภาพยังดีอยู่ ช่วยลดโลกร้อน โอเคเสื้อผ้ามีแต่เสื้อผ้านะช่วงนี้ ซื้อเข้ามาแต่ยังไม่ได้ โละออกเลยนะ ช่วงไหนต้องโละออกแล้วและอันนี้ฉันตามหาอันนี้ก็อีกชุดเสื้อผ้ามาจาก Vinted เหมือนกัน อันนี้ฉันก็ตามหามานานเพราะว่า ตอนแรกคิดว่าของมาส่งที่บ้านแล้วด้วยความสั่งมานานแล้ว นึกว่าของมาส่งที่บ้านแล้วก็เลยหาทั้งข้างล่างข้างบนในตู้เสื้อผ้าอะไรก็เอ๊ะทำไมไม่เห็น ที่ไหนได้ โอ้ยอันนี้มาจาก Shein ที่ไหนได้ใครไม่มาส่งเพิ่งมาส่งวันนี้ นี่ แต่น้องบางนะน้องบางคือน้องไม่ช่วยอะไร โอ้ยแต่คือเป็นอีชั้นเลยเพราะว่าน้องเป็นมุงมิงอย่างนี้ คือนี่คืออีชั้นเลย <laughs> คืออีชั้นเลยอะคือมันคืออีชั้นเลย แล้วก็อีกสีหนึ่ง อีกสีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีชั้นเลย อันนี้ก็สีอีชั้นเลย De här เลยพี่ใหญ่ Jag tror det jag har fått dem redan. De här som jag söker efterนะ Jag söker efter uppe แล้วก็น้องมีกระเป๋าด้วยนะ มีกระเป๋าข้างๆ ก็จาก Shein เหมือนกันไซส์ L น้องมีกระเป๋าข้างๆทางซ้ายและขวา ดีเลย ของชอบ แล้วก็สั่งสีชมพูมา เห็นเขาขายด้วยกัน คุณภาพเป็นจังได อันนี้น่าใส่นอนได้อยู่ เห็นไหมโอ้สวยมากเลย คือ ใช่อีชั้นเลยสีบานเย็น เฮ้ยสวัสดีทุกคนทุกคนที่หลงเข้ามาดู คือว่าอ่ะเริ่มก่อนเริ่มจากอากาศก่อนเป็นคน Swedish แล้ว ที่ต้องพูดถึงเรื่องอากาศวันนี้นะคะ วันพฤหัสที่ 19 เดือนกันยาแล้วก็อากาศดีมาก องศา โอ้ย ที่จริงอะฤดูใบไม้ร่วงอะเขาจะไม่อากาศดีขนาดนี้นะ <laughs> แต่เนี่ยอากาศดีมากเลย 19 องศาเองนะ ใดๆ ประมาณ 3 วันที่ผ่านมาตอนเช้ามันแค่ 4 องศาเองแล้วแบบบางคนตื่นเช้า 6 โมงเช้าก็ยังจะได้ขูดน้ำแข็งอยู่ ก็งงมากนะสำหรับ แต่ทางนี้ทางนั้นคือฉันจะมาบ่นเรื่องอะไรรู้ไหม เซ็งเกลียดตัวเองหรืออะไรก็ไม่รู้ คือเนี่ยทุกครั้งอ่ะคือแบบเป็นคนที่แบบไอ้ที่จริงอ่ะนาฬิกาก็คือใส่ตลอดใส่เพื่อคือเราอยากรู้ว่าเราอ่ะนอนแบบเป็นยังไงใช่ป่ะเพราะว่าคิดมาเสมอว่าตัวเองมีปัญหาการนอนเพราะว่าเข้าห้องน้ำคืนละ2-3ครั้ง เกริ่นก่อนนะเกริ่นก่อน แล้วก็เวลาจ่ายตังค์อ่ะจ่ายตังค์เวลาไปซื้อของจ่ายตังค์ก็ชอบเอาบัตรอ่ะคือบลิปใช่ปะเอาบัตรบลิปบิบบิบอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งบลิปไม่ได้ก็เสียบแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ขี้เกียจที่จะใช้อันเนี้ยเออเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> นาฬิกาบิบจ่ายเพราะว่าเราใส่รหัสหน้าจอ คือขี้เกียจอะแล้วมันมีเวลาแค่ไม่กี่วิใช่ปะก็คือขี้เกียจก็เลยเอาบัตรขึ้นมาง่ายง่ายกว่าเพราะว่าใช้โทรศัพท์ในการซื้อของอยู่แล้ว แล้ววันนี้คือยังไงดี อีกสักประมาณคือสัปดาห์หน้าสุดสัปดาห์หน้าฉันจะไปเที่ยวใช่ปะแล้วเวลาฉันไปเที่ยวอ่ะคือฉันจะไม่ค่อยเอาบัตรออกมาจากกระเป๋าใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นการที่แบบเราจะไม่ลืมเราก็จะแล้วก็ไม่หล่นง่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้บิบเอา ก็เลยต้องพยายามแบบเหมือนทำเวลาเหมือนแบบพยายามจะให้ชินระหว่างก่อนไปเที่ยว แล้ววันนี้ก็ไปซื้อของมา2ร้าน ร้านแรก ก็ลืมมองก็ไม่ได้มองว่า เอได้ส่วนลดที่เป็นสมาชิกกับห้างนั้นๆหรือเปล่า หรือว่าได้ เพราะว่าเวลาก่อนจะจ่ายมันจะขึ้นหน้าจอสีเขียวว่า มันจะขึ้นตรงแถบสีเขียวว่าเป็นสมาชิกแล้วก็จะได้ส่วนลดอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็ไม่ได้ดู
Jaha.
ก็สแกนจ่ายอย่างนี้ ไอ้ร้านที่สองก็สแกนจ่ายอย่างนี้ แล้วก็พอมาดูบิลที่บ้าน ร้านแรกอะ่ะ ก็คือได้ส่วนลดทุกอย่าง ได้ส่วนลดทุกอย่าง แต่ราคาก็ตกใจนิดหน่อย แต่เราก็ซื้อเยอะเนาะ แล้วก็ร้านที่สอง คือร้านแรกซื้อประมาณ700 Swedish kronor ส่วนใหญ่ถ้าหลักเกิน500เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะซื้อในเมือง เวลาไปซื้อของในเมืองก็จะซื้อเยอะๆเลย แต่วันนี้ซื้อของเยอะ เออ แล้วก็เข้าใจ แล้วก็มาดูราคา เออ มันก็ได้ส่วนลดแบบว่าสมมุติของชิ้นนี้ราคาปกติ 35 แล้วราคาโปรโมชั่นราคาสำหรับสมาชิกอะคล้ายๆพวกบิ๊กซีเงี้ยเนาะ เออ สมาชิกอาจจะเหลือ 30 อะไรเงี้ย มันก็ลดไป5 Swedish kronor อย่างเงี้ยใช่ปะแล้วไปอีกร้านหนึ่งไปดูก็คือเห็นราคาเนยมันดี ก็เลยคิดว่าซื้อเนยดีกว่า เพราะว่าเนยที่เป็นก้อนที่ทำขนมอ่ะ มันเหลือแค่ประมาณแบบว่า 30% เราก็เลยซื้อ 50%ไหมเหลือประมาณเท่านี้เราก็เลยซื้อมา เพราะว่ามันเขียนว่าราคาปกติอ่ะ64 แล้วราคาลดอะมัน 45 พอมาถึงที่บ้านอ๋อที่ไหนได้ ราคาเดิม แล้วก็ใดๆก็คือเราซื้อกาแฟ ราคาปกติเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็ราคาโปรโมชั่นแค่2แพ็ค85ใช่ปะซึ่งนานๆทีเขาจะมีราคาโปรโมชั่นเว้ยสมัยนี้ แล้วก็ได้มาห่อละ60เลยอะแบบคือแบบ30กว่า Swedish kronor อะก็คือวันนี้ขาดทุนร้านที่สองอะประมาณ50 Swedish kronor อะแล้วแบบอีโปนี่เป็นคนที่แบบว่าที่จริงอะไม่คิดจะซื้อ เพราะว่าที่บ้านมีแพ็คหนึ่งแล้ว แล้วพี่คิดดื่มกาแฟคนเดียวอะบางครั้งนั้นก็กินแบบนี่บ้าง บางครั้งก็กินอีกแบบหนึ่งบ้าง แล้วแบบคือแบบเห็นราคามันดีก็เลยซื้อไง แล้วที่ซื้อมามันไม่ได้ราคาดีไง ก็เลยคิดเอาจะซื้อมาทำไมถ้าซื้อราคาปกติอะก็รอให้หมดแล้วค่อยไปซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่มันไม่ได้ราคาแบบพิเศษ ก็เลยไม่เข้าใจว่าส่งหรือว่าตัวเองอ่ะลืมที่จะเอาก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวมันก็คือแบบเขาจะทำแบบง่ายๆใช่ปะโดยที่เราแบบไม่ต้องเอาบัตรสมาชิกขึ้นมาสแกน หรือว่าบัตรประชาชนขึ้นมาสแกน คือเขาอ่ะให้เราอ่ะใช้บัตรธนาคารเราอ่ะเขาเรียกว่าเชื่อมต่อกับบัตรสมาชิกไปเลย เวลาเราจ่ายตังค์ก็คือใช้แค่บัตรธนาคารก็ไม่ต้องเอามาสองบัตรใช่ปะและ แล้วคือไม่ได้ใช้บัตรแต่เราใช้บิบเอา ก็ร้านแรกก็มันที่จริงมันต้องได้เว้ยแต่ร้านที่สองเนี่ยเราก็เลยงงว่าเอ๊ะเราไม่ได้เป็นสมาชิกหรอ แล้วถ้าจะให้เราขับกลับไปกลับมามันก็เปลืองน้ำมันแต่ มันข้องใจไง <laughs> คือมันข้องใจ ก็ขับไปขับมา50สวิสโครนมันก็ไม่ได้อะไรแต่มันข้องใจไง ก็ทำไงดีก็ ไม่รู้สิ คิดว่าไม่ขับไปดีกว่าเพราะว่าเปลืองน้ำมัน
Räkna fel.
มาอีกแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:20นะคะ แล้วฉันทำอะไร จะทำปอเปียะปอเปียะนี่เป็นอะไรที่ คาดเดาไม่ได้ ก็คือว่าพ่อของเพื่อนร่วมงานนะคะเขาโทรมาหาพี่คิด แล้วเขาก็บอกว่าแม่ก็เกริ่นก่อนตามภาษาคนสวีเดนต้องเกริ่นก่อนว่าเขาทำอาหารอร่อย แล้วก็คือหลานเขาอ่ะจะอายุครบ1 ขวบ แล้วก็ญาติอ่ะน่าจะประมาณ10 คน อยากได้ปอเปียะและอีฉันบอกว่าสัปดาห์นี้ฉันหยุดแค่วันเดียวเอง แต่วันอื่นที่ทำงาน ก็คือแบบ3วันแรกทำงานแบบว่าเข้างานบ่ายโมงเลิกงานสามทุ่มครึ่งใช่ป่ะแล้วก็พัก1 ชั่วโมง แล้วก็วันนี้หยุดใช่ป่ะแต่พรุ่งนี้ก็เข้างานแบบว่า4 โมงเย็นเริ่มงานเริ่มงาน4 โมงเย็นแล้วก็เลิกงานสามทุ่มครึ่งก็คือทำงานประมาณ5 ชั่วโมงใช่ป่ะแล้วก็พัก แล้วก็วันถัดมาก็เริ่มงานบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือ เออใช่ก็คือแบบไม่ได้เป็นกะที่แบบหนักมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แล้วเราก็เลยบอกว่าโอ้เนี่ยเราก็ดูปอเปี๊ยะอยู่ในห้องช่องฟิตเราที่ซึ่งเมื่อ ประมาณ2 เดือนที่แล้วเราทำไว้ ก็คือเหลือในช่องฟิตประมาณ10 อัน แล้วเราก็เลยบอกว่าเอางั้นเธอเอาไป10 อันละกันแล้วแบบ ฉันก็เอ๊ะ10 คนมันไม่น่าพอแต่เขาก็กินอย่างอื่นด้วยใช่ปะเราก็เลยใจดีเราก็เลยว่าเอองั้นเดี๋ยวฉันทำให้ฟรีๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่เอาไม่เอานู่นนี่นั่น สุดท้ายคือ อันเนี้ยมันน่าจะเกิน30 อันน่าจะสักประมาณ50 อันฉันก็ไม่รู้ฉันก็กะไม่ถูก คือแบบยังไงก่อน คือปอเปี๊ยะเป็นอะไรที่กะยากมาก เลือกกะหล่ำมาหนึ่งหัวกะหล่ำมันก็หนักใช่ปะกะหล่ำที่มันเป็นหนาๆมันก็หนัก2 กิโลแล้วไง แล้วก็แครอท <laughs> มันกะไม่ได้อะแล้วก็ลองทำแบบไม่ผัดไส้นะเพราะว่า ล่าสุดมัน work เว้ย เดี๋ยว ว่าแล้วเราจะลอง ทอดดูค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราจะลองทอดดูก่อน เพราะว่ามัน work ไงคราวที่แล้วอะแต่ยังไม่ได้ลอง คราวที่แล้วลองทำแบบว่าแบบไม่ผัดไส้ เออคราวที่แล้วทำแบบ ไม่ผัดไส้อะนะ มันก็โอเคใช่ไหม เดี๋ยวพอนึกขึ้นได้เดี๋ยวเราจะลอง น้ำมันเดี๋ยวนี้แพงนะ ตกลิตรละประมาณ30หรือว่า32สวิสโครนนี่แหละ แล้วก็อันนี้ประมาณ 2 ลิตรนะ เดี๋ยวนี้เราไม่ใช้เครื่องทอดแล้วนะ เพราะว่ามันใช้น้ำมันเยอะ <laughs> มันต้องใช้น้ำมันเยอะเนาะ แล้วก็ ทอดไม่กี่ครั้งมันก็นี่ใช่ปะก็เลยใช้อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะลอง ทอด นึกขึ้นได้เดี๋ยวเอาจากช่องฟิตมาทอดสัก 3-4 อันสิ ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะ อุ๊ปส์ สัก5 นาทีได้ไหม มา เดี๋ยวมาดูกัน มา แล้วเราก็จะห่อไปด้วย แล้ววันนี้มันเป็นวันพฤหัสไงเรา พ่อเพื่อนเขาจะมาเอาประมาณวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนั้นแหละ <sighs> ฉันก็ นะ เป็นคนที่น่ารักจิตใจดี แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ใช่ปะ แล้วเราก็ใช้ เรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่า เวตามิลก็คือแป้งสาลีนะ แล้วก็ผสมน้ำแล้วก็เข้าเวฟ ก็จะได้แบบนี้ อากาศแม่งโคตรจะดีเลย คือตอนเนี้ย 21 องศา ดูสิเนี่ย 21 องศาเนี่ยแหละมั้งโลกร้อนอะ โลกร้อนที่แท้ทรูเลย คือแบบมันเป็นไปไม่ได้ที่วันที่ 19 กันยา มันจะ 21 องศา คือแบบมันไม่ใช่หน้าร้อนเว้ยมันเป็นหน้าฤดูใบไม้ผลินี่แหละที่เขาบอกว่าโลกร้อน ซึ่งที่จริงอ่ะมันสมควรที่แบบ10 กว่าองศา แล้วตอนเช้ามันสมควรที่จะแบบเลขตัวเดียวแล้วไง เธอดูนี่จ้า จ้า แดดเนี่ยดูแดด